สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม เคน Doraemon ครับ
คนอย่างฉัน
Doraemon เคนครับ
ก็เจ็บกลับมาทุกที
มีทั้งหมด แปด อย่าง ใส่ถ่านทั้งหมด สาม ก้อนครับผม มีปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านข้าง อ่า ตรงนี้ เปิดข้างบนออกเพื่อใส่ไอ้พวกลูกอันนี้เข้าไปนะฮะ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
อ๋อ แล้วก็หมุนปุ่มแดง
ข้ามเดือนข้ามปี
ๆนี่เคนก็จะหมุนไปตาม
ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
คีบ
จะมีสักคนไหม
แล้วก็มาโยนลงนี้
ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
อ๋อแล้วก็อันนี้สามารถ
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่
เปิดออกทั้งหมดได้เลยนะฮะ ถ้าเอาไขควงมางัดนะ
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
ไขควงมาหมุนดิ ไม่ใช่งัด <laughs>
ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉัน
วุ้นแปลภาษา
แบบนี้ได้ไหมอยากพบสักที
Doraemon
ใครสักคนที่มีจิต
ก็พอได้นะเนี่ย พอจะเข้ากันได้อยู่นะ ขนาดใช้ได้ เออ ขนาดที่ได้มาจะเป็นแบบ หนึ่งต่อสิบสอง นะฮะ คิดว่านะ ปืนใหญ่อัดอากาศครับ โอ้ อันนี้มาเป็นรู โอ้ เท่าที่ดูน่าจะขนาดเท่ากับ พ็อปที่ได้มาจาก จากกล่องของตัวนี้เลยนะ เพราะว่ามันใส่กับมือนี้ไม่ได้เลย หุย นี่มันพ็อป หนึ่งต่อสิบสอง ชัดๆเลยนะครับ จากเคนเนี้ย ขนมปังช่วยจำ นี่ฮะ เอาไปทาบกับหนังสือ ยัดเข้าปากกินแล้วก็จะมีความจำ
เป็นเธอได้ไหม
<laughs> ห้ามขี้
เธอยังไม่มีใครโปรดมา
กล้องถ่ายแบบจำลอง
เดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับ
นี่มันไฟฉายอะไรนะ
และมารวมแบ่ง
มันจะมีไฟฉายขยายส่วนกับไฟฉายย่อส่วนไหม
ฝันไม่บา
อันนี้ผมไม่แน่ใจมันไฟฉายอะไรวะ
ตื่น
อันนี้คือผ้าคลุมสะท้อนกลับครับ
โปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
ประตูไปไหนก็ได้
ว้าวว้าวว้าว
ตั้งได้ไหม
ว้าว
ตั้งได้ ห่วงผ่านตลอด เสียดายที่ไม่มีแม่เหล็กนะฮะ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่ กลับมาสักที
โอเค ก็ปุ่มเปิดอยู่นี่นะฮะ เปิดเครื่องครับ เอาแค่นี้เลยเหรอ นึกว่าจะมีเสียงอะไร
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปี
เอา
ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์
แล้วยังไงอ่ะ
ให้เราเดินเคียงคู่กัน เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
แล้วยังไงครับ
ฉันขอแค่
โอเคครับ เขามีเปิดสองชั้นนะ
ที่ทำให้ฉัน
ก็คือเปิดตรงนี้รอบแรก
เรื่องแบบ
อ่า
ได้ไหม
แล้วต้องกดอันนี้
อยากพบสักทีใครสักคนที่
อ๋อ แล้วเราก็หมุนให้ตัวอันแดงนะฮะ เอา
โว้โว้โว้
เอา ของผมมันเสียเปล่าวะเนี่ย ไม่หือไม่อือเลย อ๋อ อ๋อ โอเค เข้าใจละ
แชร์จิตใจให้เราไปด้วยกัน ให้เธอมารักฉัน มารวมแบ่งปัน
แปว <laughs>
ยาม
อ๋อผมผมนึกว่ามันจะกดโยกปุ๊บแล้วมันก็จะไหลลงมาแล้วก็ดึงขึ้นไม่ใช่นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ผ้าคลุมสะท้อนกลับ กลับอะไรอ่ะ เฮ้ย ได้ <laughs> เอาลง เอา <laughs> เพลงดับ อ๋อ โอเค มีเวลาให้จำกัดด้วยนะ ก็คือภายในหนึ่งเพลงนะฮะ ได้มาแล้ว งั้นที่ผมอยากได้ก็คือ ไอ้ขนมปังอ่ะ มันเปิดปากไว้อ่ะ ผมจะเอาเข้า ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย แปว
มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไร
จื้อ เฮ้ย จะจบแล้ว จะจบเพลงแล้ว อ้าวพี่ครับพี่ พี่มันจะจบเพลงแล้วพี่ อ่ะ โอเค เข้าใจละ ก็คือหนึ่งเพลงนะฮะ ให้เวลาหนึ่งเพลง แล้วไอ้ปุ่มเนี้ยก็เหมือนเป็นการหยอดเหรียญ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
กดปุ๊บเพลงก็จะขึ้นนะฮะ
เดือนข้ามปีถึงที่
เนี่ยเหมือนเราหยอดเหรียญ
ก็ไม่มีใครสนใจ
โอ้ย สักอันเถอะ สักอันเถอะ
ใจให้เรา กันเบื่อแล้วที่เฝ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
จะเป็นจริง
แงว ผมอยากได้ไอ้ขนมปังมันอ้าปากไว้อะ ผมจะเอามาปิดฝาให้มันดีๆ เออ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  โอ้ยโอ้ยพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับเฮ้ยอะ โอเคชิ้นที่สอง หมุนแปลภาษาครับ ขึ้น ขึ้นครับพี่ขึ้นขึ้น ผมอยากได้ขนมปังมากผมจะเอามาปิดฝา อ่าจบจบ <laughs> อ่ะหยอดอีกเหรียญหนึ่ง อืม
จะเป็นเธอได้ไหม ที่เธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราได้ไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉันและมาร่วมแบ่งปัน
เฮ้ยได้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 ของที่ต้องการ ได้ของที่ต้องการมาแล้ว อุ้ยอย่างเซียน เฮ้ยอะ นี่ฮะเมื่อกี้มันปิดไม่ดีครับผมจะเอามาปิดฝาให้มันดีๆเออ เดี๋ยวไปหล่นอยู่ข้างในมันจะ หยิบยากเก็บยาก ไม่ได้ไม่ได้ แมว <laughs> อ่ะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ก็คือ ได้รู้วิธีเปิด เปิดเสร็จต้องหยอดเหรียญนะฮะ ผมก็นึกว่าเจ๊งหมุนอยู่ตั้งนาน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้